ค้าจริงนะครับ นี่คือสภาพภายในของตัวเครื่องนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สินค้าโดยรวมไม่มีตำหนิเลยนะครับ สติกเกอร์ภาษาภาษาอังกฤษตรงนี้ก็ลูกค้าลอกออกได้เลยนะครับ ข้างในเป็นสแตนเลส เขาทำกันรอยมาให้ ตัวนี้ ตัวนี้หมุนหมุนเข้าหมุนออกประกอบได้นะครับ ตอนมาจะไม่ได้ประกอบมาให้นะครับ เราแค่หมุนเข้าไป แค่นี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ได้มาอีกก็จะเป็นถุงตะข่ายหนึ่งชิ้น ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวฝาแล้วก็ที่จับเราต้องเอามาประกอบเองนะครับ สภาพสินค้า เดี๋ยวเราจะมาลองเทสตัวเครื่องดูนะครับ สินค้าก็ใช้งานง่ายๆครับ เสียบปลั๊กแล้วก็กดเปิดได้เลย ข้างในเขาก็จะหมุนปั่น อันนี้เราปิดฝา สินค้าทำงานได้ปกติดีนะครับ กำลังปั่นเขาจะเยอะมากนะครับ อย่าลืมปิดฝาด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงลมนะครับ เพราะว่าการปั่นก็ค่อนข้างที่จะแบบมีกำลังเยอะ สินค้าใช้งานได้ปกติครับ เช็คสินค้าครบถ้วนพร้อมส่งนะครับ